ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีเหตุผลของมัน ถ้าคุณกำลังถามว่าทำไมมันเกิดขึ้นกับฉัน เดี๋ยวคุณจะได้คำตอบ เกิดถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีอยู่ดีๆแบบมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้แล้วแบบเพื่อนๆคิดทบทวนเนาะว่า เฮ้ยทำไมเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับฉันวะ แล้วคุณมีคำถามกับตัวเองในใจว่า เฮ้ย ทำไมมันเกิดขึ้นกับฉัน แล้วสักพักเดี๋ยวคุณจะได้คำตอบ ชีวิตก็โยนเรื่องที่เราไม่เข้าใจให้เราอะ เรื่องบางทีที่ทำให้แบบสับสนหรือว่าเจ็บปวด หรือว่าทำให้เรารู้สึกเหมือนทุกอย่างมันพังไปหมดอะ แต่ว่าเชื่อเถอะว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นอะมันมีเหตุผลของมันเสมอ คือแม้เหตุผลนั้นมันอาจจะยังไม่ชัดเจนในวันนี้นะ คือคุณไม่จำเป็นต้องเข้าใจมันตอนนี้เนาะ เพียงแค่เชื่อว่าทุกเหตุการณ์อะกำลังจัดระเบียบชีวิตคุณอยู่เงียบๆ แล้ววันหนึ่งอะคุณก็จะหันหลังกลับมาแล้วก็พูดได้เต็มปากว่า เออ ดีแล้วที่มันเกิดขึ้นแบบนั้นน่ะ เพราะสุดท้ายแล้วอะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุผล เพื่อพาคุณไปสู่จุดที่ดีกว่าเสมอ